ไปไหนครับ
ไปชัยนาทค่ะ
ไปชัยนาทไปทำอะไรชัยนาทนะครับ
ไปบ้านแม่บ้านพ่อค่ะ
อุ้ยพ่อแม่ใครครับ
พ่อแม่แฟนค่ะ
พ่อแม่แพรวด้วย
แต่ตอนนี้เป็นพ่อแม่แพรวแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะแล้วตำนานคนอีสานไม่ไปหรอวันนี้มันจะทันเหรอเนี่ย
ไป ไป
มันจะทันเหรอ
ทันไปแป๊บเดียวไปทำธุระแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาตอนเย็นเจอกันที่ร้านตำนานคนอีสานพระรามสาม
โอเคครับ
ทุกคน
ขับเลยนะ
ไปแล้วนะคะ
วันนี้ขอนั่งครับ
ไปแล้วนะ ไปคนเดียว
อ้าวแล้วซันอะ
ทันไม่ต้องไป
ไม่ได้
เพราะว่าบ้านแพรว
ไม่ได้ไม่ได้ ตอนแรกอ่ะเขาอยากร้องเพลงจีบเธอเขาร้องไม่ค่อยได้
เพลงไหนอะ
อยากบอกว่าให้หลงอีลานางเอ๋ยเป็นเกือบตายขันจะบอกมีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกาย
แล้วทำไมไม่ร้อง
อายหางเจ้าเดินนางเอ๋ยมักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม อยากสิขอได้บอกขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟนไปแล้ว
แล้วทำไมไม่ร้อง
ไปแล้วนี่
ทุกคนค่ะ ใครที่ใช้ลิปพราวอยู่ค่ะ คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะ อันนี้เบอร์สองไม่ทาเบอร์สี่มาแล้วก็แตะได้เบอร์สองเพิ่ม
พาไปชัยนาท อุ้ย
มัน ก็จะมีความละมุนเพิ่มขึ้นนะคะ
ถ้าเธอดูคำว่าวงสะท้อนสองเธอ
เห็นไหมทุกคน อย่ามาโม้ซันวงศธร
ซ้ายมืออ่ะ
อืม
เป็นไง
ไหน
นี่
นี่เหรอบ้านซัน
ใช่เป็นบริษัทฉัน
โอ้ย มันเป็นซูสาน ใครอยากได้ลิปพราว matte lip นะคะที่เบาบางสบายปากและอีกอย่างคือ ไม่ติด จุบไม่ติดนะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะซื้อได้เลยนะคะใครที่อยากได้ พิมพ์สนใจได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นสุดพิเศษเลยนะคะ ที่รัก
ครับ
เลือกลิปช่วยหน่อย
ไม่กี่สีอะ
สองตอนนี้ถือมาสอง
ถ้าสองสีนี้ใช่ไหมเขาว่าเบอร์สองสีแดง
เขาว่าเบอร์สี่ก็สวยนะ
อ่านั้นเลือกสีที่เธอชอบก็ได้ครับ
มันก็ชอบทั้งสองแต่เขาอยากให้เธอเลือกเข้าใจปะ
นั่นเขาเลือกเบอร์สอง
แต่ก็เสียดายเบอร์สี่เบอร์สี่มันก็สวยอะ
ทาสองสีเลยเธอ
ไม่ได้บอกให้เลือกหนึ่งสีไง
เขาเลือกเบอร์สองครับ
ก็มันมันก็สวยแต่ แต่ก็อยากทาเบอร์สี่อ่ะ
งั้นทาผสม
ไม่ได้ผสมอะไรบอกให้เลือกมาหนึ่งสีไง
เขาเลือกเบอร์สอง
ก็เสียดายเบอร์สี่อ่ะ
เธอ เขาไปเข้าน้ำแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเลือกใหม่เธออยู่คนเดียวแป๊บเขาปวดท้องพอดี
หาเรื่องไหมเนี่ยหาเรื่อง
ไม่ไม่ไม่ได้หาเรื่อง
หาเรื่อง
<coughs> ไม่หาเรื่องหาเรื่องไหนแล้ว
จะมาปวดท้องอะไรอยู่ดี
มันกินดีท็อกไปเมื่อคืนยังไม่ได้เลย ไม่หาเรื่องอะไรเธอ
หาเรื่อง
ไม่ไม่ไม่ปวดท้องพอดีเลย
ก็บอกให้เลือกมาหนึ่งสีหนึ่งสี
ก็เลือกเบอร์สอง อืมโอ้ย